ตายเจ้าแมวบ้า นี่แกทำเครื่องสำอางฉันเลยเหรอ กดเลยนะคะที่ขอสับชิงไอ้แกตกนรกอเวจีปอยเปต 1,100 ล้านชาติเลยค่ะนะคะนะคะนะคะ ยายครับยายครับวันนี้โรงเรียนผมปิดนะครับผมขอเอาบอลมาเล่นบ้านเพื่อนได้ไหมครับ
จะไปเล่นบ้านเพื่อนจะไปเล่นบ้านใครอะลูก
บ้านบาสนะครับ
เอาถ้างั้นก็ไปสิอย่ากลับเย็นนักนะลูกนะ
โอเคครับ
Okay.
อย่ากลับค่ำนะ โอ้ย ได้เวลาเข้าครัวอีกแล้ว โอ้ยไปเข้าครัวดีกว่า โอ้ยนั่งนานๆเข็ดไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเข็ด โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณยาย
อ้าวเฟิร์สซี่เดี๋ยวลูกโอ้ยตายจิ้งจกติดอยู่บนหัวนะลูกเฟิร์สซี่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋
มันคือกิฟต์ค่ะ
อนี่กิ๊บเหรอลูกยายนึกว่าจิ้งจกแหมน่ารักจังเลยนะลูกนะเข้าใจ เอามาติดนะลูกนะ
สวยใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> สวยสิลูกแหมสวยสุดๆเลยแหละแล้ววันนี้เฟิร์สซี่มาเที่ยวหรือมีธุระอะไรอะลูก
คือวันนี้เฟิร์สซี่เบื่อเบื่อค่ะเลยไม่เที่ยวอะค่ะ
คือว่าตอนนี้อะลูกวันนี้อะเฟิร์สไม่อยู่อะลูกไปบ้านเพื่อนเมื่อตะกี้นี่เองเพิ่งออกไปอะลูก ถ้างั้นเอางี้ไหมล่ะเฟิร์สซี่น่ะ ไปนั่งเล่นแถวนี้คนเดียวก่อนได้ไหมลูก
อ๋อเนี่ยค่ะคุณยายงั้นเดี๋ยวเฟิร์สซี่นั่งเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
Okay.
ตามสบายนะลูกนะเฟิร์สซี่นะเดี๋ยวยายอ่ะขอตัวไปเข้าครัวก่อนนะลูกนะโอ้ยเชิญลูกเชิญนั่งเลยเล่นไปตามสบายเลยยายเข้าครัวก่อนนะ
เฮ้ระหว่างรอคุณยายเติมแป้งดีกว่า อุ๊ยตายเลือกไม่ถูกเลยว่าจะทาอันไหนดีอ่ะ อันนี้ก่อนละกัน ตายเจ้าแมวมานั่งเล่นเป็นเพื่อนใช่เหรอคะ โหชื่ออะไรเนี่ยโหน่ารักจังเลยอ่ะ ขออุ้มหน่อยนะ โอ้ ตายเจ้าแมวบ้า นี่แกทำเครื่องสำอางฉันเลยเหรอ กดเลยนะคะที่ขอสับชิงไอ้แกตกนรกอเวจีปอยเปต 1,100 ล้านชาติเลยค่ะนะคะนะคะนะคะ เจ้าแมวบ้ามันจะมันมองหน้าฉันเลยนะกลับท้ายเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวเฟิร์สซี่ด่าใครอะลูกทำไมดูเดือดอย่างนั้นนะลูกฮะ
ก็เจ้าแม่บ้านี่ไงคะมันทำเครื่องสำอางเฟิร์สซี่ตกค่ะ
อ๋อ ไอ้เจ้าแกงส้มเหรอลูก มันน่ารักอยู่นะลูกนะไปด่าทำไมด่าอย่างนั้นนะลูก
ไม่รู้เลยค่ะนี่ขนมเฟิร์สซี่ใช่ไหมคะ
อ้าว
มานี่
เฟิร์สซี่เนี่ย งงเลยยายโมโหร้ายเหมือนกันนะเนี่ยแหมด่าโลกตะลึงเลยเด็กคนนี้โอ้ย <laughs> แย่จัง